สวัสดีครับ พาภูพิงมากินบุฟเฟ่ต์กันนะครับ มีข้าว มีอ้อย มีฟักทอง มีกล้วยนะครับ เอ้า แดนซิ่งหน่อย ดึง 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 โอเค สวัสดีจ้า กินให้อร่อยเลยจ้า จ้ะ ข้าวเหนียว อันนี้ข้าวนะครับ ข้าวเจ้า กินข้าว อ้าว หกเลย ข้าวนะครับ กินข้าวก่อนอันดับแรก <laughs> กินข้าวอันดับแรกก่อนนะครับ เอาฟักทอง
Oh, sorry, sorry.
โอ้โห กินข้าวก่อนนะ ชอบกินข้าวก่อน นี่ กินข้าว เอาไม่เอา อ้อยแข็ง วิ่งบอกอ้อยแข็งไปนะครับ ใบนี้ก็จะเป็นใบไม้ที่ช้างชอบกินนะครับ อ๋อ กินอ้อยอยู่ กินใบไม้ก่อนนะครับผม ใบไม้นี่ก็อร่อยนะ ภูพิงเราชอบกินนะครับผม อ้าว ไม่รู้ว่าจะเลือกกินอะไร กินใบไม้ก่อน โอ้ กล้วยไม่แตะเลยนะ วันนี้สงสัยจะอิ่ม สรุปว่ากินอะไร กินข้าวกับใบไม้ หกหมดเลยนะครับ กินหกหมดเลยนะภูพิง โอ้ ชอบกินใบไม้ ภูพิงบอกว่ากินกล้วยทุกวัน หนูเบื่อแล้วครับ นี่ อ้อย ชอบกินอ้อย ชอบกินใบไม้ ข้าวนะครับผม แกว่งขาด้วย อารมณ์ดีนะครับ โอ้ เขี่ยทิ้งนะ ฟักทองไม่เอาเลย กล้วย เอาไหมกล้วยอะ กล้วยยังไม่แตะเลยนะครับ เอากล้วยกินหนึ่งหวี หนึ่งอัน เอาไม่กินอีก ปอกเปลือกอีก นี่ปอกเปลือกกล้วยด้วยนะ นี่ <laughs> ปอกเปลือกกล้วยด้วยนะครับผม เด็กอ้วนเรา สรุปว่ากินข้าวกับใบไม้นะครับ ส่วนกล้วยนี่กินบางคำ อ้อยกินบางคำ ฟักทองก็กินบางอันนะครับผม สรุปว่ากินใบไม้กับข้าวอร่อยที่สุดนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็น้องภูพิงนะ พิงกินนานมากเลยนะครับผม โอเคนะครับ บ๊ายบายสูง พิง บ๊ายบาย ไสหัวได้บนสูง บ๊ายบายสูง ไสหัวได้ ดึง ดึง บ๊ายบายจ้า ขอบคุณจ้า ขอบคุณจ้า ขอบคุณครับ บ๊ายบายสูง บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย อ่ะ กินต่อเลยนะครับ